ว่า ฉันยังคอยส่งใจ
ทุกคนนะครับ ขอบคุณ
มองไปอาจไม่เห็นซึ่งปลายทาง
พวกเรา
มันอาจจะดูเหมือนยิ่งเดินยิ่งไกล
ทุกวัน
แต่ดวงไฟแห่งความหวังในใจ เธอ
ขอแค่ได้ดูน้องได้อยู่กับน้องไปคอนเสิร์ตน้องแล้วมีความสุขในทุกๆวันแค่นั้นเป็นสิ่งที่นกกับปายต้องการ
วันนี้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับเด็กน้อยทั้งสองคนในวันนี้ได้ก้าวเติบโต และก็ร่วมเดินทางตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความรักดีๆหาได้จากที่นี่และตรงนี้เสมอ วันนี้ขอบคุณช่องเจ็ดสีด้วยครับผมที่ให้โอกาสนุกปายและชาวบ้านสิงห์ ดีใจและก็ตื่นเต้นมาก ขอบคุณทุกคนที่ ส่งพลังให้กันทางข้างล่างด้วย เสียงดังๆอีกหนึ่งทีได้หรือเปล่า
คือพลังวิเศษ ให้ฉัน
ขอบคุณมากๆครับ PPFC ทุกท่านเดี๋ยวเราจะขอฝากปีกไว้ก่อน